สวัสดีครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ จำที่ 20 นะครับผลเมื่อวานออก 74655 เลขที่เราได้ 0000 นะครับ 000 นะ ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะหลุดเดินมาติดมาแล้วก็หลุดนะครับ ดูวันนี้นะครับลุ้นวันนี้กัน วันนี้ได้ตัวนี้นะฮะ 4 1 แล้วก็ 5 นะครับ จับรวมกันเลยนะฮะ145 415 ไปเลยนะ จับรวมมาเลยวันนี้คิดว่าน่าจะ เห็นผลนะฮะ หรือไม่ก็นี่ครับ41 45 14อะไรพวกนี้นะครับ จากตัวเลขทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะ145โอเคไปดู ผลรวมนอยเมื่อวานนะครับ ผลรวมนอยนะครับ รวมนอยยันลาวนะ เข้าตรงนี้นะฮะ21นะครับ เข้าตรง นอย VP นะ21ส่วนลาวก็นี่ครับ09นะครับ มาดูวันนี้กันนะ นะครับของวันนี้นะฮะ ใส่ตัวเด่นอีกหนึ่งตัวนะครับ48 14นะครับที่เด่นๆ14 48นะครับ48 68นะ20โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝากคำเตือนไม่เช่นเคยนะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ